ก็สวัสดีครับเพื่อน สวัสดีครับผม ก็ กำลังเลิกงานครับเพื่อนพี่นะ ตอนนี้ก็กำลังเลิกงานครับผมนี่ กำลังเลิกงานครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาทำใหม่นะเพื่อนพี่เนาะนี่ก็6:30แล้วนะเพื่อนพี่เนาะ ก็ มาให้ดูบรรยากาศครับผมนี่ ที่กว้างเลยนะเพื่อนพี่เนาะ เซลฟี่เซลฟี่หน่อยครับผมอัปเดตหน่อย นี่ เนาะเพื่อนพี่ ก็ <laughs> นะ ก็ไม่มีอะไรครับผมก็แวะมาทักทาย พูดคุยตอนเย็นๆแบบนี้นะเพื่อนพี่เนาะ เพื่อนพี่หลายๆคนน่าจะเลิกงานแล้วเนาะแต่ผมเพิ่งเลิกครับผมนี่ ผมกำลังจะเดินเดินเดินกลับครับผมเนาะเดินกลับ ก็เดี๋ยวเดินไปนั่งมอไซค์หรือเนาะ เดินดูไปเรื่อยๆเดินเล่นไปเรื่อยๆครับผม นี่ <laughs> เนาะเพื่อนพี่ ให้ดูวิวข้างหลัง นะฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาทำต่อครับผมเนาะ ก็ยังไม่เสร็จครับผมน่าจะ ถ้าทำเต็มวันก็น่าจะ2-3 วันนะเนาะ น่าจะ3 วันครับผม2 วัน3 วันไม่ต่ำ นะ ไม่น้อยกว่า2 วัน3 วันนะเพื่อนพี่ ก็ งานเหล็กดัดครับผมเนาะหลังใหญ่อยู่เหมือนกัน น่าจะเป็นบ้านเดี่ยว เยอะครับผมเนาะมันตัดเยอะเขาเอาลาย ลูกค้าเอาลาย ค่อนข้าง ตัดเยอะเนาะเพื่อนพี่เนาะ ก็ไม่มีอะไรครับผมแค่แวะมาทักทาย <laughs> ให้ดูบรรยากาศบรรยากาศร่มรื่นดีเพื่อนดี ลมเย็นดีครับผมเนาะ โล่งเลยครับผมที่กว้าง <laughs> นะเดี๋ยวกลับครับผม ก็ได้กับข้าวแล้วด้วยวันนี้เพื่อนพี่เนาะ ก็เจ๊ซื้อข้าวให้2 กล่องเลย กล่องเบอเริ่มเทิม <laughs> นะ ก็ต้อง ขอบคุณเจ๊ด้วย ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะเพื่อนพี่เนาะก็โอเคครับผมก็ สวัสดีครับขอบคุณครับ